ไปเคาะประตูยายเลยนะ เอาแล้ว บาย come on ต้องแอบมา ต้องให้พี่พิมพ์ล่อเข้าไปข้างในก่อนต้องแอบมานะคะ ไม่งั้นร้องไห้ตามเลยนะจ๊ะ ศูนย์ฮอนด้า ตรงนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันนะคะ ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เพนจะเอารถไปเข้าศูนย์ค่ะทุกคน ได้เวลาเอารถ คันขาวคันนี้เข้าศูนย์แล้วนะจ๊ะ หลายเดือนมากๆนะคะ ที่ต้องเอาไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง แล้วก็ อืม มาโทนี่ come on น้องโทนี่ขึ้นรถก่อน เห็นไหมหนาว อู้หนาว เมื่อไหร่จะหายหนาวนี่นะ วันนี้นะคะ เพนจะไปทำธุระนะคะ ก็คือจะเอารถไปเข้าศูนย์ค่ะทุกคน รถได้เวลาเอาเข้าศูนย์แล้วนะคะ หลายเดือนมากแล้วนะคะ จริงๆมันเลยเวลามาหลายรอบแล้วแหละ แล้วก็ เพนก็ทำการนัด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 ทีไรก็พอจะไปมันก็มีอะไรที่ต้องทำให้เราต้องไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ได้ไปสักทีนะคะ วันนี้ก็เลยต้องเอาไปทำนะคะ เพราะว่ามันจำเป็นคือรถเนี่ยมันคอมพิวเตอร์อะไรอ่ะ มันเปิดไม่ได้เลย ตอนนี้เราจะ set up อะไรที่อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์มันก็ทำไม่ได้นะคะ มันคงถึงเวลาของมันนะคะ ที่จะต้องเอาเข้า ก็เลยเดี๋ยววันนี้จะเอารถเข้าศูนย์ Honda นะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวศูนย์ Honda ด้วยกัน ก็อยู่ห่างจากบ้านเพนประมาณ สี่สิบ สี่สิบ นาทีประมาณนั้นได้นะคะ แต่ตอนนี้เพนจะเอาน้องโทนี่นะคะ ไปส่งพี่พิมพ์ก่อนนะคะ ทุกคนเพราะว่าเพนไม่เอาน้องเขาไปด้วย น้องโทนี่ เพิ่งตื่น แล้วเพนมีนัดสิบโมงเช้า แล้วจะเอาน้องโทนี่ไปฝากพี่พิมพ์ไปเล่นกับพี่เบลก่อน ซึ่งมันมันหลายชั่วโมงนะคะ เพนก็คงจะไม่เอาน้องไปนั่งอยู่ข้างในด้วยกัน กลัวเขาเบื่อนะคะ ก็เลยจะเอาไปฝากพี่พิมพ์ เพราะว่าพี่ต๋องแกต้องไปวิ่งซื้อของหลายที่นะคะ ก็เลยต้องเอาน้องโทนี่มาฝากกับพี่พิมพ์นะคะ อันนี้คืออพาร์ตเมนต์ของพี่พิมพ์นะ อพาร์ตเมนต์พี่พิมพ์อยู่ตรงนี้ พี่พิมพ์แกมาอยู่ห้องที่เพนเคยอยู่ค่ะ ก็ให้แกอยู่ต่อ เดี๋ยวหมดสัญญาแกก็จะย้ายไปอยู่กับเพนที่บ้านด้วยกัน ครับผม ไป ไปเคาะประตูยายเลยนะ เอาแล้ว บาย come on come on come on อ่าฮะ ฮะ เอาเขามาส่งห้องพี่พิมพ์นะคะ นี่ บายเคาะประตูเร็ว เคาะประตูนี่ไปได้เคาะประตูนี่ตรงนี้ครับ เคาะแรงๆครับ เคาะแรงๆครับ ขออีกขออีก ฮัลโหล
ฮัลโหล เบลไปไหนล่ะ
อะพี่เบลไปไหนแล้ว ท่านได้กินข้าวเด่น
เออ
อืม
ไปปลุกเบลปะ
ไปปลุกพี่เบลเด้อปลุกพี่เบลเด้อ ต้องแอบมา ต้องให้พี่พิมพ์รอเข้าไปข้างในก่อนต้องแอบมานะคะไม่งั้นร้องไห้ตามเลยนะจ๊ะ มากเลยทุกคน ไม่ได้มานานนะคะหลายเดือนจำทางผิดแล้ว <laughs> จำทาง ผิดจำทางไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้ใส่ จี พี เอส มานะคะ คิดว่าตัวเองจะจะจำได้ไง <laughs> ลงไปผิด เอ็กซิท ขึ้นมาใหม่แล้วค่ะ ตอนนี้อยู่บนไฮเวย์แล้วค่ะ <laughs> ตลกมากอ่ะ นึกว่าแบบ นึกว่าเข้าไป นึกว่าลง เอ็กซิท นั้นไง เองก็ตีรถลงซะ <laughs> ที่ไหนได้ลงผิด เอ็กซิท <laughs> เออโอเค ตอนนี้ก็อยู่บนไฮเวย์แล้วค่ะ เดี๋ยวก็ถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะ ไฮเวย์ตรงนี้นะคะ <laughs> จำทางผิด <laughs> ไม่ได้มานานเนาะ มันก็มีการลืมกันบ้างแหละ หลายเดือนแล้วเนาะ เออ ตลกตัวเองจังเลย ไม่รู้จะใช้เวลากี่ชั่วโมง เพราะปกติเวลาเพนมาก็จะประมาณสองชั่วโมง นี่ ศูนย์ฮอนด้า ตรงนี้ คนค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะทุกคน คนนั่งรอข้างในเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้แสดงว่าคิวเยอะ คงน่าจะนานหลายชั่วโมง อืม วันนี้วันจันทร์ด้วยไงคะ เป็นวันจันทร์ อ๋อ เมื่อวานเขาหยุด เราต้องเข้าไปข้างในตรงนั้นนะคะ ประตูตรงนั้น เราจะเข้าไป รอรถเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดิน พอจอดรถตรงนั้นเสร็จเราก็จะเดินเข้าไปข้างในค่ะ คนค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะทุกคน คนนั่งรอข้างในเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้แสดงว่าคิวเยอะ คงน่าจะนานหลายชั่วโมง อืม วันนี้วันจันทร์ด้วยไงคะ เป็นวันจันทร์ อ๋อ เมื่อวานเขาหยุด โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เพนก็อยู่ในศูนย์ของ Honda ที่อเมริกานะคะ ข้างในก็จะมีเคาน์เตอร์ service ต่างๆนะคะ แต่ตอนนี้เพนก็รอเจ้าหน้าที่เขาเรียกก่อนนะคะ หรือว่าคนบริการของในศูนย์นะคะ ตอนนี้ก็มีผู้ชายคนนึงเดินมาแล้วนะคะ จากที่รอประมาณ ห้า นาทีนะคะ พี่คนนี้เขาก็เดินมาทักทายนะคะ แล้วก็ถามว่าเรามี appointment ไหม เรามีนัดวันนี้หรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋า จากนั้นเขาก็ขอกุญแจเรานะคะ เพื่อที่ไปเช็คในรถของเราว่าเราขับได้กี่ไมล์นะคะ ในรถของเราขับได้กี่กิโลแล้วนะคะ ทุกคน แล้วพี่แกค่อยจะกลับมาถามเพนอีกทีว่าวันนี้เพนจะมาทำอะไรบ้างนะคะ ทุกคน วันนี้เพนมาทำรถหลายอย่างเลยนะคะเพราะว่าเพนไม่ได้เข้าศูนย์มาหลายเดือนแล้วนะคะ ตอนนี้พี่แกก็เช็คราคาให้เรานะคะ ว่าเพนจะต้องจ่ายเท่าไหร่นะคะ ถ้าเพนเต็มใจที่จะทำวันนี้เขาก็จะทำให้เลยนะคะ แต่ถ้ามันแพงเกินไปนะคะ เพนอยากลดอะไรลงมาบ้างก็บอกเขานะคะ ทุกคน ก็เสร็จแล้วนะคะ พี่แกก็จะเอากระดาษมาให้เราทรายนะคะ หลังจากที่เราทรายเสร็จเรียบร้อย เราก็ไปนั่งรอได้เลยจ้า พอเราเดินมาข้างในนะคะ ก็จะมีโซนให้กับลูกค้านั่งนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีโซนไว้สำหรับให้เด็กเล่นด้วยนะคะ ใครที่มีลูกมีหลานมาด้วยก็จะเข้าไปในมุมนั้นเลยค่ะ ห้องนั้นจะเป็นห้องสำหรับเด็กๆนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เพนก็จะนั่งตรงโต๊ะนี้แล้วกัน เพราะว่าโต๊ะนี้แอร์ลงไม่เย็นมากนะคะ ขอนั่งทำงานด้วยเลยแล้วกันนะคะ ทุกคน เพนคิดว่าคงนานแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่าเพน check up ทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อนๆ เพนก็เตรียมพร้อมเอางานมาทำด้วยเลยนะคะ ทุกคน ส่วนข้างหลังของเพนนี่น่าจะเป็นอาหารว่างนะคะ เขาจะมีอาหารว่างให้เรากินนะคะ แล้วแต่เราจะไปดื่มกาแฟดื่มน้ำหรือว่าขนมขบเคี้ยวต่างๆนะคะ เดี๋ยวเพนค่อยจะโชว์ให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้เราก็ใช้เวลารอไปแล้วนะคะ ครึ่งชั่วโมง สามสิบ นาทีนะคะ เพราะเพนมีนัดอยู่ที่ สิบโมงเช้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขาใช้เวลาทำรถกี่ชั่วโมงนะคะ ในช่วงระหว่างรอเราก็หิวแล้วจ้า เพนก็มาหาดูของกินแล้วนะคะ ว่าเพนจะเอาอะไรไปนั่งกินขบเคี้ยวเล่นๆนะคะ เขาก็จะมีขนมปังมีกล้วยนะคะ แล้วก็มีป๊อปคอร์นนะคะ ใส่กับเนยเฉยๆนะคะ ไม่ได้หวานเหมือนบ้านเรานะทุกคนนะ เขาก็จะมีกาแฟร้อนให้ด้วยนะคะ แต่เพนยังไม่ดื่มนะจ๊ะ เพราะว่าเพนเอากาแฟของตัวเองมาด้วยนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าขนมที่นี่นะหวานสุดๆเลยหวานมากๆนะจ๊ะ คิดถึงขนมที่เมืองไทยจังเลย แป้งก็นุ่มก็ไม่ได้ทำหวานมากนะคะตอนนี้เพนก็จะย้ายโต๊ะแล้วนะคะ ทุกคนรู้สึกว่านั่งตรงนี้แล้วปวดหลังเพราะว่ามันสูง ไปนั่งตรงติดหน้าต่างดีกว่านะคะ ทุกคนย้ายโต๊ะก่อนนะ เดี๋ยวให้ทุกคนมาดูบรรยากาศรอบนอกหน่อยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ศูนย์ Honda ของอเมริกาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นั่นคือตรงที่เพนเอารถเข้าไปจอด service นะคะ เพื่อนๆ หันกลับมาดูมุมข้างในด้วยนะคะ ทุกคนมาดูว่าเขามีอะไรให้เรากินบ้างนะคะ มีกาแฟนะคะ ยี่ห้อต่างๆนะจ๊ะ เราจะเอายี่ห้อไหนเลือกตามได้สบายใจค่ะ และนี่ก็คือเครื่องทำกาแฟร้อนนะคะ แล้วก็จะมีส่วนนี้ก็จะเป็นตู้น้ำเปล่าๆนะคะ ให้เรากดดื่มได้ตามใจชอบเลยจ้า จากที่เรารอไปสักพักแล้วตอนนี้ก็เวลา สิบเอ็ดโมงสิบหกนาทีนะจ๊ะทุกคนยังไม่มีวี่แววว่ารถของเราจะเสร็จเลยนะคะ เราก็นั่งมองกระจกหน้าต่างไปเรื่อยๆค่ะ รอต่อไปจ้ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะทุกคน โอเค คือใช้เวลา <laughs> สองชั่วโมงครึ่ง โอ้ย คนเตี้ยก็ต้องขยับ ก็จะออกทางเดิม ไปกลับบ้านจ้าทุกคน สองชั่วโมงครึ่ง ปิดกระจกก่อน ศูนย์ฮอนด้าเขาก็ใหญ่นะ กว้างใหญ่มาถึงนี่เลย เช็คทุกอย่างเลยนะคะ เช็คทุกอย่าง เช็คทั้งล้อ เช็คทั้งแอร์ ล้างทั้งฟิลเตอร์ โอเค เช็คทุกอย่างตอนนี้เราก็สามารถที่จะขับรถทางไกลได้แล้ว <laughs> ปกติแล้วเป็นขับรถทางไกล เป็นเป็นห่วงรถไงคะ เพราะว่ารถเนี่ย ไม่ได้เข้าศูนย์มาเช็คนานนะคะ หลายเดือนนะจ๊ะ โอเค ยังไงคลิปนี้นะคะ ก็ไม่ได้พาเพื่อนๆไปทำกับข้าว เพราะว่าพาเพื่อนๆมา <laughs> เป็นเพื่อนกันที่ศูนย์ของ Honda นะคะ โอเคค่ะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมเลยนะคะ ทุกคนนะ เพนก็จะเลยไปซื้อกับข้าวนะคะ ทุกคนค่ะ ไปกินข้าว แล้วค่อยไปรับพี่เล็กตันโอเคไหมครับ โอเค let's go.